อ๋อจุดนี้ก็สวยนะครับนี่
โอ้
โอ้น่าจะเลิกจะได้นี่เนาะ
โอ้น้ำฝน นี่กระทับไปแล้ว จะไปจวดแล้วครับ นี่ตัวได้นี่มันคือต้องส่งกล้อง
ต้องเอาไปจอดข้างใต้ก่อนนะจะง่าย
ทางบ้านจะ บ้าน บ้าน อ๋อเดี๋ยวนี้ก่อนเดี๋ยวคน
มากันถึงทางเขานะ
มีคนมานั่งครับตอนนี้
เนาะเออ ถ้ำพระเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ละนี่ละซอยอีละไปนะ นี่เป็นทางเข้าไปถ้ำปลาฝาเนาะ บ้านแบบ สร้าง น่าอยู่มากเลยครับ นี่ ด้านหลังเป็นของภูเขานะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงถ้ำปลาทางขึ้นถ้ำปลาเชื่อมนะครับผมนี่ครับจะมีที่จอดรถไว้นะครับผม ก็ค่าจอดรถนะครับประมาณ ห้าพัน กีบเนาะ ห้าพัน กีบครับ
เดี๋ยวเดินทางไปเบิ่งกันครับ
นี่ครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปชมครับ ตรงนี้จะไม่ได้เสียค่าเข้านะครับผมเสียแค่ค่าจอดรถ ห้าพัน กีบนะครับประมาณเก้าบาท ห้าพัน กีบ นู่นครับ อ่าฝนก็ครึ้มมาแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนตกแรงมากเลยครับ <laughs>
ออกมาได้มัน
จุดนี้ก็จะเป็นทางเข้าถ้ำนะครับผม ถ้ำพระนะครับ ด้านในเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายด้านหน้านะ ตอนนี้ก็ฝนกำลังตกปรอยๆนะครับ ด้านล่างจะเป็นหนองนะครับ ถ้าหน้า อ่าแล้งหน้าหนาวนะครับ น้ำน่าจะเป็นสีฟ้าเนาะ ไป
เสียดาย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไป
ถ่ายได้ห้าวิทำปลาเสื่อม
ถ้ำปลาฝา อันนี้ถ้ำปลาเสื่อม
โอ้ย
ถ้ำปลาเสื่อมข้างใต้นี่
สมองอยากกลับเลยเนี่ย
ถ้ำปลาฝาใกล้ๆ ไป ลองไปเบิ่ง ตอนนี้ยังไปไหนไม่ได้นะครับ <laughs> ฝนยังตกอยู่เลยนะครับนี่ โอ้ ต้องมีหมอกแน่นอนครับพรุ่งนี้ นี่ครับยังไปไหนไม่ได้เลย
นั่งรับก่อนนะ
นอนพอ
ว่าเราสิแวะถ้ำปลาผาหรือว่าไปทางฝรั่งก่อน เพราะว่าฝนตกนะเพราะว่า
ตอนนี้ฝนก็กำลังหยุดนะครับ โอ้โห ตกไปประมาณ เกือบชั่วโมงนะครับ
ไม่มีหมอกเลยอ่ะ
ไป เดี๋ยวตอนนี้
น่าเสียใจ
ไปถ้ำปลาฝาต่อครับ ดูก่อนว่าทางจะไปได้ไหมนะครับ พอดีข้างในเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ <laughs> ก็เลย ไม่ได้ถ่าย
เสียใจ
นะครับ อันนี้มันเป็นบรรยากาศ ทางขึ้นทางลง
แล้วก็ความสุข ไม่แค่นี้ง่ายเลย
โอ้ย
เหี้ย
เฮ้ย โอ้
ที่ผมรู้
ไว้สเกลอยู่
ขี่เรือลอดถ้ำ
นี่จุดนี้
เอามีนี่บอก
โอ้ น้ำ ขนาดตอนนี้ฝนตกน้ำยังสีสวยนะครับ
มีเรือรถข้ามเหรอ
อืม
คือใครถ่ายใครสิพาย ใครเองในบ่
อาจจะเคยมี
ตรงนี้จะเป็นข้างล่างถ้ำถ้ำพระนะครับ
เอาน้ำออกก่อน
มันก็สามารถขี่เรือเข้าไปนะครับเพราะว่า ไม่รู้ติดต่อใครได้ตอนนี้
อืม อ๋อจุดนี้ก็สวยนะครับนี่
โอ้โห
โอ้น่าจะเลิกอยู่ได้นี่เนาะ
สีฟ้าน่าจะน่าจะลึกเติบยัง ไม่ได้เอาไฟฉายมาเนาะ
ตอนนี้ก็เดินทางออกจากถ้ำพระแล้วนะครับ ก็ ฝนยังตกอยู่เลยครับนี่ ตอนแรกว่าจะไปอีกที่หนึ่งต่อที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ แต่น่าจะไปไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนนะครับ ไปท่าฝรั่งกันต่อนะครับผม